นะคะ ที่นี่นะคะที่บ้านกกอกนะคะ สาวดำก็ไม่เคยมาแล้วก็เลยไปโน่นนะคะ สาวดำพารวยค่ะ <laughs> ชื่อนักร้องก็เย็นจิตพรเทวีค่ะ ไม่ทราบว่าลุงพลป้าแตนรู้จักพี่หรือเปล่า
รู้จักครับรู้จัก
รู้จักไหมคะ อ่า
ที่พรมันจะมีสาวสามสไตล์กี่ลอง
ผัวสามสไตล์สาวดำลำพันธ์
สาวดำลำพันธ์
ใช่
สาวดำลำพันธ์ผัวสาม
เจนี่เขียวมาร้องอ่ะ
อ่ะอ่ะใช่เขาเอาของพี่มาร้องที่ต้นฉบับ
อืม
ค่ะ ก็ดีใจค่ะไหนๆเราไม่ได้เจอเจอกันแล้วเนาะเออแล้วก็แวะมาเยี่ยมก็อยู่ไกล
สัมภาษณ์หน่อยนะ
ค่ะค่ะ
พี่หามุมก็เอาเลยนะ
เอาเลยครับเอาเลยครับถ่ายเลย
อันนี้ยังไม่ไลฟ์ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไลฟ์สด
โอเคครับไปครับสอบถามครับวันนี้
ค่ะ
อ่าเดินทางมาจากไหนครับ
มาจากบ้านมาจากอำเภอแวงน้อยค่ะ
จังหวัด
จังหวัดขอนแก่นนะคะค่ะ
ขอนแก่น ครับ มาเยี่ยมลุงพลกับป้าแตนนะครับ
ค่ะ มาตั้งใจมาเยี่ยมอ่าลุงพลกับป้าแตนแล้วก็มาเยี่ยมพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะมาให้กำลังแรงใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าของพี่เอ่อเย็นจิตพรทีวีก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ พอดีมีเวลามาที่เอ่อวัดเอ่อปู่ชีปะขาวนะคะ ที่ท่านให้หวยสามเก้าหนึ่งดังทั่วประเทศนะนะแต่ท่านจะให้วันที่สามสิบเอ็ดตอนกลางคืนก็เลยถามเข้ามาว่า <laughs> บ้านลุงพลป้าแตนอยู่ตรงไหน <laughs> ก็เลยแวะมาที่ไหว้มาไหว้ปู่ มาไหว้ปู่เอ่อ มาไหว้ปู่พญาปู่พญาเต่าง้อย ก็เลยถามคนที่นั่นก็บอกว่าไม่ไกลไม่ไกลว่างั้น
ก็เลยเลย
ก็เลยเลยมา แต่ตั้งใจจะมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็ มันยังไงล่ะมันก็กำลังนั่นอยู่ใช่ไหมพี่ก็ไม่กล้ามากลัวว่าจะเข้าใจไปอย่างอื่นกัน
อยากบอกอะไรลุงพลกับป้าแตนครับ
อยากจะบอกว่า ทุกๆคนนะคะให้กำลังใจลุงพลนะคะให้กำลังใจป้าแตนนะคะให้กำลังใจทุกๆคนค่ะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะคะเราเราก็ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ทราบได้นะคะว่าใครผิดใครถูกแต่เรารู้ในฐานะที่เป็นเพื่อนอ่าอยู่บนโลกใบนี้ด้วยกันก็ควรที่จะให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนะคะ
อ่าเป็นเจ้าของเพลงอะไรครับ
อ๋อเป็นเจ้าของเพลงหลายเพลงถ้าเป็นเพลงก็จะเป็นเพลงคิดถึงทุ่งลุยลาย
ครับ
นะคะถ้าเป็นหมอลำก็จะเป็นสาวดำลำพันธ์หัวสามสไตล์นะคะ
ผมขออะไรนะคิดถึงทุ่งลุยลาย
อ๋อขอเพลงใช่ไหม
นิดนึงนะฮะใช่ครับ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมมาถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนั้นร้องเพลง
ครับ
ค่ะค่ะ
เคยเห็นลุงพลร้องเพลงไหมครับ ได้ยินลุงพลไหม
เคยเคยได้ฟังอ่าเมื่อสักสองวันนี่แหละแล้วก็มา
ครับ
<laughs> เมื่อกี้มาที่ปู่เต่างอย เห็นก็เปิดกันก็เออ
เปิดที่นู่นเหรอครับ
เปิดที่ที่ที่สถาน
เว้ยเป็นอย่างชิบทึกเราอยู่กาฬสินธุ์ละวัน
ที่ปู่พญาเต่างอยที่พี่ไป
ครับ
อยู่
ครับ
ไหว้ท่านน่ะ
ขอนแก่น
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จำได้ว่าเอ้านี่เสียงลุงพลกับ
ลุงพล
น้องจินตลา
ครับ
ก็ฟังอยู่จนจบแหละ
เป็นยังไงบ้างครับเสียงลุงพล
<laughs> ดีมากเลยค่ะ
ครับ
เป็นนักร้องได้สบายเลยนะคะ เสียงซุ้มเสียงแล้วก็รูปร่างหน้าตานะคะ
เราไปอยู่
ก็ไม่แน่ชีวิตคนเรานะ
ครับ
คนเรามันมีมืดแล้วก็มันมีสว่าง อาจจะเป็นคือไม่ใช่อาจแหละ คิดว่าจะเป็นฟ้าหลังฝนแน่นอนนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ หากว่าคดีความอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ในเมื่อตัวลุงพลป้าแตนเนี่ยขาวสะอาดแล้ว คิดว่าน่าจะ น่าจะชีวิตเจริญรุ่งเรืองไปมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะทางด้านการเป็นนักร้องหรืออาจจะได้แสดงหนังอะไรเงี้ยเป็นพระเอก
อืม
คือฟ้าหลังฝนนะนะอ่าจริงไหมน้องว่า
ครับ
<laughs> นะคะก็
มีโอกาสจะไป featuring กันบ้างไหมครับ
ค่ะโอ้ได้ได้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะก็พอดีนะคะอ่าเพราะว่า
ครับ
ไปแต่แม่ไปออกข้าว
ของพี่เย็นจิตก็จะร้องเพลงลูกทุ่ง
โอ้ยออกสิ้นแล้วบอก
ลำลำเพลินลำเดินลำเตยลำซิ่งลำโบราณลำตังไว้ลำได้หมดนะคะ อ่าหลายๆลำหลายๆแบบตอนนี้ก็ไปร้องเพลงใต้สไตล์สไตล์เย็นจิต
มาน้ำไผ่ มาคนเดียวบ่
ส่วนมากก็จะอยู่ทางใต้นะคะสามสิบกว่าปี
มาน้ำเจ้าบ่บ่ลามานี่ผู้ดีพาละมานี่
นี่ก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านประมาณหกเจ็ดเดือน
มาทางพี่คือมาทางนั้น
แล้วก็มาทำช่อง YouTube ชื่อช่องสาวดำพารวยฝากไว้ด้วยนะคะ
โอเค เออ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ
อุ้ยทอนเพันเมื่อก่อนเลยอีนะ
โดยเฉพาะลุงพลป้าแตนนะคะสองคนเป็นคู่ชีวิตกันให้ยืนยาวนานตลอดไปนะคะ
อันนี้จ้า
ครับ
พี่เย็นจิตพรทีวีขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้สู้สู้ๆค่ะ ค่ะ
อันนั้นในทอนเมื่อก่อนนะ
ทำไมอะ ไม่
โตลมหนาว
อ่ะเต้น
ลมหนาวช่วยกระนำเข้ามา
ล่ำเลยไหม
ลองเลย
ก็ยังให้
เอา มันคือเสียงให้วะนี่
เดียวเบิ่งอยู่ได้
ลมพัดตกลมหนาวเป็น
คนบ่มีบุญวาสนา
แม่น มีบุญวาสนาค่อยบ่
ศิลปินระดับประเทศมาแต่ยายทอนไปแล้ว
อายุสักปีแล้วเถอะ
น้ำหลังข่อยวะ
ดู
เออพ่อบอกบ๊อบ
หกสิบห้าปีครับ
ค่ะ ลำเพลินโต้ลมหนาวดังมาก่อนเพลงคิดถึงทุ่งวิไล
แอน
ดังเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเข้ายี่สิบสาม
เก่งเนาะมาคนเดียว
ถ้าเพิ่นเตี้ยหลายข่อยได้ก้มใจ
อ๋อก็ขับคนเดียวทั่วประเทศไทย
ผมเกิดได้สามขวบอายุยี่สิบสอง
ถ้าคนไปอยู่อันทางใต้
ค่ะ การ
อายุยี่สิบสองสามขวบ
มาน่ะเนาะ
ตาม
ทันเพลง
คิดถึงทุ่งวิไล
สาวดำลำพันธ์แล้วก็ทุ่งลุยลายแล้วก็
ผมเคยเอาฟังไป
ค่ะ
มาเออสาวหัวสามสไตล์นั่นแหละที่ผม
เคยฟัง
ค่ะช่วง
เคยร้อง
ช่วง คิดถึงทุ่งวิไลดังก็ปีสองสี่
ครับ
แล้วค่ะแล้วก็มาเพลงอ่ะสาวดำลำพันธ์ก็จะ
แต่มันดังนานไงครับพอจะฟังมาเรื่อยๆไง
ค่ะ ใช่ใช่แต่เพลงสมัยก่อนนี่มันจะมันจะเป็นเพลงที่ดังแล้วดังเป็นอมตะ
เพลงอมตะ ครับเป็นอมตะครับเป็นเพลงอมตะ
ค่ะมันจะเป็นเพลงที่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระ
ครับ
การร้องดนตรีมันครูแต่ง
ครับ
นักร้องมันก็จะ คือจนทุกวันนี้ฟังก็ยังไม่เบื่อของทุกคนนะนักร้องรุ่นเก่าๆนั่นพูดตามความเป็นจริงเนาะ
ครับครับ ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็จะดังแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ
ครับ
จันทบุรีเนี่ยพี่